สวัสดีค่ะ พบเจอกันเช่นเคยนะคะ กับคุณครูปฎิพัทธ์ กัสมัง หรือครูพัตเตอร์นั่นเองนะคะ อ่า โครงการอาชีวศึกษาเพื่อการพัฒนาชนบท วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม ฮะ กับกระเช้าวิชา แปรรูปผลิตภัณฑ์ พืชและสัตว์นะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอุตสาหกรรมเกษตรเบื้องต้นกันเลยค่ะ อ่า เมื่อเราเอ่ยถึงคำว่าอุตสาหกรรมการเกษตร หากอ่านอย่างผิวเผินก็คงจะพอทำความเข้าใจได้ว่า นี่คือการนำผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรมาเกี่ยวข้องกับระบบอุตสาหกรรม ทำให้เกิดเป็นสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ขึ้นมา ที่สร้างประโยชน์ได้แตกต่างจากวัตถุดิบทางการเกษตรเดิมนะคะ ที่เคยเป็นอยู่นี่อ่าจากวัตถุดิบทางการเกษตรเดิมที่เคยเป็นอยู่นะคะ เช่นอ่ามะม่วงให้เป็นมะม่วงกวนอย่างนี้ค่ะ อ่า ต่อเลยนะคะ อ่า ก็นับได้อ่าว่าเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ใช่ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะจริงๆแล้วอุตสาหกรรมการเกษตรนั้นมีอะไรที่ลึกซึ้งไปมากกว่าเรื่องตรงนี้นั่นเองนะคะ และยังเป็นสิ่งที่หลายๆคนจะต้องตกใจเมื่อรู้ว่า อ่า นี่คือสิ่งที่สร้างประโยชน์ได้มากมายจนคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียวนะคะ มาดูความหมายของอุตสาหกรรมเกษตรกันนะคะ อุตสาหกรรมการเกษตรจัดได้ว่าเป็นธุรกิจทางการเกษตรประเภทหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการผลิต การแปรรูป เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ออกมาใช้เป็นผลิตภัณฑ์ประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจากการนำวัตถุดิบโดยตรงมาใช้เอง หรือการนำผลพลอยได้ของวัตถุดิบต่างๆนะคะ อ่า หรือวัตถุดิบบางประเภทนะคะ ขออภัย มาใช้ก็ไม่ใช่เรื่องผิดแต่อย่างใดนะคะ ซึ่งวัตถุดิบดังกล่าวที่ว่ามาเนี้ยจะต้องผ่านระบบการผลิตด้วยเครื่องจักรเพื่อให้เป็นกระบวนการทางด้านอุตสาหกรรมนะคะ นอกจากนี้เมื่อได้เป็นผลิตภัณฑ์ออกมาแล้ว ก็จะนำอ่านะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ <coughs> นอกจากนี้เมื่อได้เป็นผลิตภัณฑ์ออกมา ก็จะมีการนำออกมาแจกจ่ายหรือออกมาจำหน่ายให้คนทั่วไปได้เห็น และนำไปใช้ในงานต่างๆนะคะ อ่ะ ข้อต่อมานะคะ ประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการเกษตรนะคะ อย่างแรกเลย <coughs> ขออภัยค่ะ ทำให้วัตถุดิบต่างๆที่เกิดขึ้นจากการเกษตร สามารถที่จะเก็บเอาไว้ได้นานขึ้น รวมถึงยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่างๆ ได้ยาวนานขึ้นนะคะ และหากเป็นวัตถุดิบที่ออกมาเฉพาะฤดูกาล ช่วงนอกฤดูกาลก็จะสามารถหาได้จากการนำมาผ่านกระบวนการอุตสาหกรรมทางด้านการเกษตรนั่นเอง อ่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ที่นักศึกษาอสกชเรารู้ดีก็คือ มะม่วงกวน อ่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลย มะม่วงกวนนะคะ เราจะไม่สามารถหามะม่วงทานได้นอกฤดูกาล เราก็จะสามารถทานมะม่วงได้จากการที่เรานำเอามากวนและเก็บไว้ทานนอกฤดูนั่นเองนะคะ ข้อต่อมาค่ะ เป็นวิธีการหนึ่งในการกระจายผลผลิตทางการเกษตร ไม่ให้เกิดการล้นตลาดมากจนเกินไปนะคะ เพราะผลผลิตบางประเภทที่ออกมาล้นตลาดแล้ว จะทำให้ราคาของผลผลิตนั้นตกต่ำ เช่น มะม่วงนี่แหละค่ะ ถ้าเราปลูกมะม่วงเยอะๆ เราขายผลผลิตไม่ทันนะคะ อ่า ก็ จะ นำมาแปรรูปเป็นมะม่วงกวนหรือจะเป็นเยลลี่ก็ได้นะคะ อ่า ต่อเลยนะคะ อ่า จำเป็นต้องนำเอาอุตสาหกรรมเกษตรเข้ามาช่วยนะคะ ผลผลิตทางการเกษตรให้มีราคาที่สูงมากขึ้นและสามารถขยายได้ อ่ะ ขออภัยค่ะ และสามารถขายได้นะคะ อ่า หลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อเลยนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ ช่วยในการส่งเสริมอาชีพของคนในบริเวณใกล้เคียงนะคะ เพราะอุตสาหกรรมเกษตรนั้นไม่ใช่แค่เพียงว่า อ่ะ ใช้เครื่องจักรอย่างเดียวนะคะ แต่ต้องใช้แรงงานคน อ่า ในส่วนต่างๆ ก็ยังจำเป็นที่จะต้องใช้อยู่ นะคะ อ่ะ อันต่อมานะคะ อันสุดท้ายช่วยสร้างตลาดให้กับประเทศได้มากยิ่งขึ้น เพราะสินค้าที่ผ่านกระบวนการอุตสาหกรรมเกษตรนี้จะมีอายุที่ยาวนาน นะคะทำให้สามารถ เปิดตลาดกับต่างประเทศได้อย่างสบายเลยนะคะ เราก็เข้าใจกันอยู่แล้วเนาะก็เพื่อการ ยืดอายุ นะคะ หรือเพื่อยืดระยะเวลาในการเก็บ นานขึ้นนะคะ ก็จะเป็นไม่ว่าจะว่า สามเดือน หกเดือน หรือหนึ่งปีนะคะ ก็ขึ้นอยู่แล้วแต่ ผลิตภัณฑ์เลยนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ ปัจจัยที่ช่วยให้เกิดอุตสาหกรรมทางการเกษตรมีอะไรบ้าง นะคะ อย่างแรกเลย วัตถุดิบ อ่ะ วัตถุดิบนะคะ เป็นหัวใจสำคัญของอุตสาหกรรมการเกษตร ก็ว่าได้นะคะ เพราะถ้าหากไม่มีผลผลิตทางเกษตร ก็จะไม่เกิดสิ่งต่างๆเหล่านี้ขึ้นมานะคะ อย่างที่สอง การตลาดนะคะ เป็นปัจจัยของการมองไปที่จุดมุ่งหมายในการทำอุตสาหกรรมทาง การเกษตร ว่าเมื่อทำขึ้นมาแล้วใครจะเป็นกลุ่มเป้าหมาย หลักในการ ซื้อหรือ รับสินค้าต่อจาก ผู้ผลิตนะคะ อ่าต่อมานะคะ เงินทุนนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ เงินทุนก็ถือว่าเป็นปัจจัย สำคัญลำดับต้นๆที่จะขาดไม่ได้เลยนะคะ แรงงานนะคะ นี่ก็เป็นปัจจัยที่ ไม่น้อยหน้าไปกว่ากัน ไม่น้อยหน้าไปกว่าปัจจัยอื่นเลยนะคะ เพราะถึงอย่างไรคนก็ยังเป็นสิ่งที่ต้องอยู่คู่กับทุกๆสิ่งอยู่แล้วนะคะ อ่า ต่อมาการจัดการระบบในโรงงานนะคะ เป็นการวางแผนที่ถือว่าต้องสร้างอย่างมีประสิทธิภาพ ถึงจะได้ประสิทธิผลที่น่าพึงพอใจนะคะ เราจะเห็นได้ว่าจากรูปนี้นะคะ ก็จะมีการ แยกเป็นส่วนๆนะคะ การใช้ น้ำที่ใช้ ภายในโรงงานนะคะ ก็จะเป็นการใช้แบบเท้าเหยียบนะคะ จะลดการสัมผัสนะคะ ภาชนะรองรับ ที่ มีการกำหนดจุด ที่ชัดเจนนะคะ อ่านี่นี่จะเป็นการจัด การระบายน้ำทิ้งและสิ่ง โสโครกนะคะ การล้างพื้นหรือ ชะล้าง ต่างๆนะคะ มาตรการควบคุมกำจัด สัตว์และแมลงนะคะ อันนี้ก็ถือว่าสำคัญ สุดท้ายนะคะจะเป็นห้องส้วมห้องน้ำ บริเวณผลิตนะคะ ต้องอยู่ห่างกับ บริเวณผลิตพอสมควร นะคะ อ่ะ มาดูรูปแบบเต็มนะคะ อ่ะเราจะสังเกตได้เลยนะคะว่าอ่ะ ในส่วน การนำวัตถุดิบเข้าและออก จะเข้าทางเดียวออกทางเดียวนะคะ ในรูปนี้สังเกตได้ว่าอ่ะการรับเนี่ย อ่าการรับจาก กลุ่ม เกษตรกรนะคะ เข้ามาในโรงงาน ก็จะมีการนำมาทำความสะอาดนะคะ จะว่าล้างอ่าทำความสะอาดเบื้องต้น นะคะ จากนั้น ก็จะนำ ผ่านเข้ามาประตูอ่าประตูแรกนะคะ ด้านหลังนะคะ ประตูที่อ่าประตูที่สองที่มีม่านกั้นนะคะ อ่ามาประตูที่สอง เพื่อทำการตัดแต่งนะคะ ตัดแต่งเสร็จแล้วนำมาฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อแล้วก็ อ่า ฆ่าเชื้อหรือการขบวนการผลิตนั่นเองนะคะ นำมาบรรจุ อ่า บรรจุ แล้วก็เก็บสินค้าต่อไป อ่า จนกระทั่งมาถึง อ่า ผู้ที่นำส่งนะคะ นำส่งถึงมือผู้บริโภคและผู้บริโภคต่อไปนั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเครื่องจักรนะคะ อ่า เป็นกระบวนการสำคัญอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดอุตสาหกรรมเกษตรก็ว่าได้นะคะ ถ้าไม่มีเครื่องจักรเครื่องมือก็จะไม่ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมนะคะ อ่า วันนี้เราจบกันเพียงแค่นี้ไปก่อนนะคะ อ่า เรามาดูที่กิจกรรมท้ายบทเรียนกันเลย อ่า กิจกรรมท้ายบทเรียนนะคะ ให้นักเรียนจัดกิจกรรมการนำเสนอสินค้านะคะ สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ คือให้นักเรียนเลือกสินค้ามาตัวหนึ่ง แล้วมานำเสนอชวนเชื่อให้ อ่า เพื่อนๆฟังหน้าชั้นเรียนนะคะ เพื่อที่จะเป็นแนวทาง อ่า ในการจำหน่ายสินค้าต่อไป ถ้าเราผลิตขึ้นมาแล้ว เราไม่มีการจำหน่าย แล้วจะเรา แล้วเราจะผลิตมาทำใหม่นะคะ ก็ อ่า ต้องนำไปจำหน่ายเนาะ อ่า พูดกลับไปกลับมาละ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะไม่ไหวกันนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ในการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ของครูก็ว่าได้ เนื่องจากสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า สำหรับงานนี้นะคะ อ่า เราจะมีการนำเสนอสินค้าวันที่ อ่า ครูไปเจอกันกับนักเรียนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย